วิวสวยทำเลดี ย่านทองหล่อในราคาที่ถูกสุดๆ Thru ทองหล่อ ห้องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูคอนโดอีกหนึ่งคอนโดที่น่าสนใจนะครับ ในย่านทองหล่อนะครับ นั่นก็คือคอนโด Thru ทองหล่อนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าห้องนี้น่าสนใจสุดๆเลย เนื่องจากว่าห้องนี้นะครับเขาขายราคาเนี่ยถูกมากๆนะครับ แค่ 3 ล้านต้นๆเท่านั้นเอง ต้องบอกงี้นะครับว่าห้องนี้ทุนจริงๆนะครับที่ซื้อมาเนี่ยประมาณ 4 ล้านบาท แต่ขายแค่ 3 ล้านต้นๆเท่านั้น ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมองหาคอนโดทำเลดี ย่านทองหล่อในราคาแค่ 3 ล้านกว่าๆห้องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวคอนโดนะครับทำเลดีมากๆนะครับ เขาตั้งอยู่ปากซอยทองหล่อฝั่งถนนเพชรบุรีนะครับ โดย location นะครับสามารถดูได้ตามแผนที่นี้เลยนะครับ สำหรับตึกนี้นะครับ บริเวณใกล้ๆก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ใกล้ๆกับตัวคอนโด และก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายที่อยู่ใกล้ๆตึกนี้เลยนะครับ ส่วนใต้ตึกนะครับก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่นที่อยู่ใต้ตึกอยู่ด้วยนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของสนามเด็กเล่นที่อยู่ด้านหลังตึกนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของอาคารจอดรถนะครับ และตรงส่วนนี้จะเป็นในส่วนของล็อบบี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ากว้างขวางและโอ่โถงพอสมควรเลยทีเดียว ถัดจากล็อบบี้นะครับ เปิดประตูตรงนี้เข้ามานะครับ ก็จะเจอในส่วนของ mailbox นะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างของตึกนะครับ และมีส่วนกลางนะครับ อยู่ที่ชั้น 9 ของตึก ซึ่งต้องบอกว่าส่วนกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่โตพอสมควรเลย มีห้องต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ให้เราได้ใช้งานกัน รวมทั้งมีฟิตเนสและสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูในส่วนของตัวห้องกันนะครับ ในส่วนของตัวห้องนะครับ เป็นห้องขนาด 44 ตารางเมตรนะครับ ซึ่งจะเป็นห้อง 1 ห้องนอนที่ใหญ่กว่าห้องอื่นพอสมควรนะครับ ปกติห้องอื่นนะครับ จะเป็นไซส์ที่เล็กกว่านี้ เปิดประตูเข้ามานะครับ จะเจอตรงส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนของ Living Room นะครับ ตรง Living Room นะครับ ก็จะมีระเบียงออกไปข้างนอกนะครับ โดยวิวนะครับหันไปทางถนนทองหล่อนะครับ อยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของโต๊ะอาหารนะครับ และตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับพิเศษมากๆ เขาจะมีครัวแยกอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งแยกสัดส่วนชัดเจนกันในส่วนของ Living Room นะครับทำให้เวลาทำอาหารนะครับ ไม่รบกวนกันแน่นอนเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับห้องนี้ต้องบอกว่าถ้าวันนี้นะครับคุณหาคอนโดราคาไม่แพงในย่านทองหล่อและขนาดห้องที่กำลังดีไม่เล็กจนเกินไปนะครับ เพราะขนาดห้องเนี่ยขนาด 44 ตารางเมตรเลยทีเดียว อีกทั้งนะครับอยู่ชั้น 31 ซึ่งเป็นชั้นที่ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ วิวก็สวยด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะโล่งโปร่งสบายเลยทีเดียว ห้องนี้เป็นคำตอบของคุณแน่นอนครับ และถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของราคาหรือรายละเอียดต่างๆนะครับ สามารถดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สนใจยังไงนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางการติดต่อดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ